อื
อ๋อชินแล้วครับกับ
ม
New Normal แต่ไม่ชินกับการยัดไมค์เข้ามาใต้ปากใต้หน้ากาก
เนาะมันเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลยนะคะโอ้โห
ครับผม โอ้นี่งานอบอุ่นมากเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่เราเล็กๆแต่ว่า
เอาจริงๆตอนแรกอะที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้คนเดียวอะไม่มีคนมาดูเลยอะแต่พออเล็กขึ้นมาแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปบรรยากาศดูอบอุ่นขึ้นทันตาเห็นเลยอะ
ผมทำให้มันคึกคืนได้ด้วยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เนาะใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
นี่มีแฟน
แหม
มีแฟนๆมาบ้างนะเพราะว่าติดงานติดเรียนกันนะฮะ
ใช่เว้ย
กรี๊ดกันไหวไหม
เว้ย
เรากรี๊ดถ้ากรี๊ดผิดกฎโควิดป่ะฮะไม่ผิดใช่ป่ะ
ไม่ผิดไม่ผิดเพราะทุกคนใส่หน้ากากอนามัยแล้วอืม
อ๋อ ไม่ต้องกรี๊ดหรอกครับครับผม
คิดได้ <laughs> แล้ว
<laughs> สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการนะฮะวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ร้านกาแฟมวลชนและเวทีกาแฟมวลชนของเราที่ แมคโครสาทรครับผม
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะคะ เรามีสินค้าซีรีส์ใหม่มาเปิดตัวที่นี่ที่แรกเลย ซึ่งในฐานะของพรีเซนเตอร์กาแฟมวลชนค่ะเราจะให้คุณอเล็กเนี่ยช่วยแนะนำสินค้าหน่อยละกันว่าซีรีส์ใหม่มีอะไรบ้าง
ครับ อ่านกันเองเลยว่า
อย่างนั้นเลยเหรอ บางทีเขาก็จินตนาการชื่อมันไม่ออกนะอเล็ก
เราเล่น วันนี้นะฮะก็คือเมนูใหม่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ด้วยความที่ตอนนี้ ประเทศไทยของเราเรียกว่าหลายๆคนก็คงสัมผัสได้ถึงลมหนาวแล้ว
มันมาฟิวหนึ่ง
ลมหนาวพอหนาวหนาวอ่ะเราก็อยากจะ ได้คนกอดไง
แล้วไงต่อ พี่เริ่มแบบ
ลงไม่ถูก
ลงไม่ถูกเริ่มจะมีคนต่อ
ลงไม่ถูก
แต่เมื่อมันไม่มีคนกอดเราก็หาอะไรมาดื่มให้ความอบอุ่นแทน
ด้วยความที่ ทุกคนก็คงรู้ฮะว่าหน้าหนาวของประเทศไทยเนี่ย ในกรุงเทพดีกว่า
อืม
มันไม่ค่อยมีอยู่จริงเท่าไหร่หรอก เราก็เลยมีเมนูที่มาสร้างความสดชื่นในหน้าหนาวครับผมให้มันเข้ากับให้มันแต่ว่ามันจะมีกลิ่นลมหนาวเนาะ
ค่ะ อ๋อ นั่นก็คือกลิ่นของ ผลไม้ชนิดหนึ่ง
อันนี้คือชงให้เหรอฮะ
คะ
อันนี้คือชงให้เหรอฮะ
ใช่ชงให้
ปวดหัวปะ
เออนิดนึงอเล็กเมื่อคืนนอนน้อยใช่ไหม
ปวดหัวปะฮะ นอนน้อยมากครับ
<laughs>
<laughs> วันนี้เมนูใหม่ของกาแฟมวลชนที่จะ เริ่มวางขายในวันที่
อืม
1 พฤศจิกายนนะครับผมก็คือเป็นตัว Peach Series ครับผม
โอ้โห
มาในแคมเปญที่เรียกว่า Peach Full of the Winter นะ
ซึ่งอเล็กบอก
มีแค่ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ครับผมหรือว่าจนกว่าของจะหมด
2 เดือนเองเหรอคะ อุ้ยต้องรีบมาดื่มแล้วล่ะ
ใช่แต่ถ้าของหมดก่อนก็อาจจะอดกิน
ว้ายตายแล้วนะคะงั้นเดี๋ยว
ก่อน 31 ธันวา ซึ่งใน Peach Series นะครับผมจะมี 3 เมนูครับผมก็คือตัวแรกนะฮะนี้จะเป็น Peach Soda ครับผมอันนี้ก็จะเป็นเมนูเรียกว่าเป็น Peach Syrup เข้มข้นนะหอมมากแล้วก็มีโซดาเหมือนตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่ในรายการอาหารของเล็ก
อืม ค่ะ
ฝากไปดูด้วยนะครับผม <laughs> Peach Soda นะครับผมตัวแรกนี่ก็จะเป็น peach syrup เข้มข้นแล้วก็เป็น top ด้วยโซดานะเนี่ยกินแล้วก็ได้ กลิ่นของพีชที่แบบชัดเจนมากแล้วก็มีความซ่ากินอะไรกินแล้วสดชื่นมาก
อืม สดชื่น
ส่วนตัวที่2นะอันนี้เป็น peach smoothie นะครับผมอันนี้ก็เป็นเครื่องดื่มสมูทตี้ก็คือเป็น ถ้าให้เรียกง่ายๆก็อารมณ์ประมาณว่าน้ำพีชปั่น
อืม
อะไรอย่างนี้ก็จะได้ความแบบ
เนื้อเนียนละเอียด
ขึ้นไปอีก
อืม
อย่างขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะฮะส่วนตัวที่3เนี่ย
ค่ะ
Snow Peach
สมูทตี้
Smoothie
อืมต่างกันยังไงอ่ะ
มีคนกระซิบชื่อเมนูอยู่ด้านข้างเลยนะ
<laughs> ต่างกันยังไงคะ
Snow Peach Smoothie นะครับผมอันนี้เนี่ย Snow Peach Smoothie เนี่ยอันนี้ถ้าจะสังเกตนะฮะนี่ก็จะมี จะไม่ใช่แค่ไซรัป
ค่ะ
จะไม่ใช่แค่กลิ่นพีชละอันนี้จะมีผสมเป็นเอาไซรัปพีชเนี่ยไปผสมปั่นกับนม
อืม
นะครับผมแล้วก็มีเยลลี่สตรอเบอรี่ให้ด้านล่างด้วยก็คือเราก็จะได้ทั้งความ
ความเนียนแล้วก็ความหนุบหนับด้วย
นุ่มนวล ของ นมผสมกับพีชแล้วก็ได้เคี้ยวเนื้อเจลลี่สตรอเบอรี่ด้านล่างด้วยแล้วก็นอกจากเครื่องดื่มเนี่ยก็จะมีตัวนี้ครับผมเป็น
อืม
Danish Peach นะครับผมเป็น Peach Danish นะฮะก็อันเนี้ย Danish เนี่ยคือจะเป็นแป้งคล้ายพาย
อืม
แล้วเขาจะมีแบบ ความ กรอบนอกนุ่มในแล้วก็มี
ค่ะ
เนื้อพีชให้อยู่ด้านบนนะครับผมวันนี้ผมสมาธิเสียนิดนึงเพราะว่า ลูกค้าเราเยอะมากวันนี้เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่เป็นไรเรายอมได้เรายอมได้
วันนี้ลูกค้าเราเยอะมากก็เลยมีการทำเครื่องดื่มกันเสียงดังมากวันนี้ลูกค้าเยอะเพราะว่าวันนี้เนี่ย
อ๋อ
เป็นวันศุกร์สิ้นเดือนและทุกศุกร์สิ้นเดือนกาแฟมวลชนเขามีโปรโมชั่นก็คือซื้อ 1 แถม1ครับผม
โอ้โห ไม่ควรพลาดเลยนะคะซึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะโปรโมชั่น1แถม1ของเรา
อะไรกันบนเตรียมให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ยัง ไม่ได้เตรียมมาเลยอ่ะเปลี่ยนไปทำเครื่องดื่มแทนได้ไหมอ่ะ
อ๋ออ้าวโอ้โหกะมาทำอะไรยากๆซะหน่อย
ไม่ทันอ่ะแป้งมันไม่เซ็ตตัว
ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะมาวันนี้จะมาโชว์ทำ พีชโซดาครับผม
อือหือ
วิธีทำไม่ใช่ง่ายนะฮะไม่ใช่ว่าแบบดูแล้วกลับไปก๊อปปี้ทำที่บ้านไม่มาซื้อที่ร้านไม่ได้นะฮะเพราะว่าวันนี้ Friday is Friday มี1แถม1อยู่ครับผมอ่ะ
เอาล่ะ
วันนี้ผมจะทำพีชโซดาครับ
จ้ะ ต้องการความช่วยเหลือให้พี่ช่วยถือไมค์หรือยังไงไหมหรืออเล็ก มีความสามารถในการมือเดียวไหม
มีครับ
โอเค
คิดว่ามีนะฮะ
เราเอาแก้วออกก่อนไหมเนาะ
ได้ครับ
โอเค
รบกวนด้วยครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้าง
พีชโซดานะฮะส่วนผสมอันนี้จะเป็นส่วนผสมที่ใช้จริงในร้านเลยนะฮะอันนี้จะเป็น
นั่นน่ะสิไม่เป็นไร
หอมมากนะฮะอันนี้เป็นไซรัปพีชเข้มข้นนะฮะเนี่ยข้นๆเลยนะครับผมอันนี้เราก็จะ
อืม
ใส่ลงไปในนี้เลยปึ้ง ได้
ได้ได้ได้เพราะพี่ใส่แล้วไงเออออกได้เลยโอเคชีวิตอเล็กก็ง่ายขึ้นตั้งแต่ณบัดนี้เป็นต้นไปนะคะอ่ะ
โอ้โห ผมรู้สึกว่าผมหล่อขึ้นเยอะเลยอะ
เราสามารถบอกแฟนๆได้ไหมว่าเราใส่ไปเท่าไหร่หรือว่าเราอุบไว้ก่อน
นี่ข้ามเรื่องผมหล่อไปเลยฮะ
พี่ก็
ทำไมทำแบบนี้กับผมอ่ะ
พี่ก็อยากจะตั้งใจทำงานโฟกัสที่ผลงานมากกว่าเลยตอนเนี้ย
อันนี้ก็เป็นไซรัปพีช 2 ออนครับผม
<laughs> จ้ะ โอเค
ตามด้วยอันนี้เป็นน้ำอุ่นนะฮะ
ฮะ
ครับ
น้ำอุ่นจริงๆเหรอ
อุ่นลองไหมฮะ
<laughs> เราเล่นเราเล่น
อุ่นนะครับผม
น้ำอุ่นใส่เยอะไหมน้ำอุ่น
ใส่2ออนเหมือนกันครับผม
ต้องอุ่นเนาะถ้าไม่อุ่นเดี๋ยวไซรัปไม่ละลายใช่ไหม
เป็น เรียกว่าใช่ครับเรียกว่า1 ต่อ 1 นะฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราคนให้ละลาย
นะคะเราใส่ทั้ง พีชไซรัปแล้วก็น้ำอุ่นเนี่ยอย่างละ2 ออนเป็น4 ออนนะคะอเล็กคนเสร็จก็เหลือแค่3
ครับผม
ออนครึ่ง <laughs> เพราะว่ามันแรงมาก
พอห
มันกระชอกออกมา
กไปออนหนึ่ง ครับ
เขาเราคนให้รู้สึกว่ามันเข้ากัน
ครับผมให้มันเข้ากันดีปึ๊บแต่ต้องเป็นน้ำอุ่นนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดน้ำไม่อุ่น
เราจะคนนานมาก
น้ำไม่อุ่น คิดไม่ออกไม่เป็นไร
มันทำไมคิดไม่ออก
<laughs> น้ำไม่อุ่นมันก็จะไม่ละลายครับผม คิดมุกไม่ออก
นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นเนาะ
ครับ
โอเค
โอเค เสร็จแล้วปึ๊บ
แล้วเราทำอะไรต่อ
เราก็เทลงไปในแก้วนะเดี๋ยวผมขอหันโลโก้นิดนึง
เลย อันนี้คือสูตรของเครื่องดื่ม1แก้วเลยใช่ไหมคะ
เทลงไปในแก้ว ใช่ครับผมนี่
อ๋อ
เทลงไปเสร็จปุ๊บเราก็เติมน้ำแข็ง
กี่ก้อนนะคะ
น้ำแข็ง ให้เต็มแก้วครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
ขึ้นอยู่กับว่าน้ำแข็งก้อนเล็กก้อนใหญ่นะฮะ
ค่ะ
เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว
โอเคนะคะ ก็อะไรต้องใช้2มือค่ะเพราะว่าถ้าเกิดถือไม้มือนึงนะคะถือช้อนมือนึงน่าจะใช้เวลาตักน้ำแข็งเนี่ยไม่ต่ำกว่าประมาณ15 นาที <laughs> เราใส่ไป พอเต็มแก้ว และ ตอนนี้นะคะก็เดินทางมากว่า 80% แล้วทีมงาน พี่ๆสื่อมวลชนอย่าลื่นนะคะ <laughs> น้ำแข็งก้อนนั้นเดี๋ยวหัวแตกเนาะและสุดท้ายค่ะ
ก็ top โซดาลงไปครับผม
ไม่มีใครเขย่าขวดมาใช่ไหมโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วและแก้วนี้เราจะทำการประมูลค่ะเริ่มต้นที่ <laughs> ไม่ใช่หรออันนี้เป็นการโชว์เมนูใหม่เนาะ นี่เลยเมนูรับความสดชื่นในช่วงหน้าหนาวค่ะพีชโซดาฝีมือคุณอเล็กเลยนะคะทำง่ายแต่
นี่ครับผม
ทำให้เหมือนยากเพราะว่าเรามีไซรัปสูตรพิเศษสูตรเฉพาะของกาแฟมวลชนโดยเฉพาะเลย
คือเนี่ยเอาจริงๆระหว่างทำข้างบนขอหลอดหน่อยครับ ระหว่างเราทำข้างบนเนี่ยเล็กรู้สึกว่าแบบกลิ่นพีช ของไซรัปของเราเนี่ยมันหอมมากจริงนะ
ใช่
คือแบบมันหอมพีชมากจริงๆเลย ก็ใครที่อยาก
คือจะต้องสดชื่นมาก
อันนี้เราทำอะไรกับแก้วนี้ได้บ้างครับเราสามารถแจกได้ไหม
อ้ายแจกเลย แต่วันนี้มีคนมาเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ
เขายกมือแบบ
ไม่เอาหรอ
อันนี้เป็นสูตรมาตรฐานนะคะรับรองว่าทานยังไงก็อร่อยเหมือนร้านแน่นอน
เอาไหม
เอาไหม
อ่ะเอาไปเลย
โอ้ยน่ารักมากนะคะ
ค่ะ เพราะไม่มีใครดูอยากได้ฮะน้องเขาอยากได้อยู่คนเดียว
แก้วนี้พี่เขาจะไม่เก็บนะเขาจะแช่ช่องฟรีซเก็บเอาไว้เป็นของที่ระลึก
ครับผม มันไม่ได้น่าเก็บขนาดนั้นหรอกกินไปเถอะคนก่อนนะ คนก่อนด้วยนะ
คนก่อนคน